สวัสดีค่ะ เจ้าชายแฮร์รี่ได้รับการสนับสนุนให้พูดในไดอารี่หลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับโอปราห์วินฟรี เจ้าชายแฮร์รี่ทรงมีสิทธิทุกประการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของพระองค์ผ่านในบันทึกที่จะมาถึง นักวิจารณ์ของราชวงศ์กล่าว นาตาลีโอลิเวอรีกล่าวว่าบทสัมภาษณ์ของโอปราห์วินฟรีกับครอบครัวซัสเซกเป็นเหมือนการแสดงของเมแกนอย่างมาก นักวิจารณ์ของราชวงศ์กล่าวว่าดัชเชสแห่งซัสเซกมีเวลามากที่สุดในการพูดและแบ่งปันเหตุการณ์ในแบบของเธอในระหว่างการสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้ว ในขณะที่ดยุคถูกบดบังโดยสิ่งที่พระชายาของพระองค์พูดเป็นส่วนใหญ่ ในคอลัมน์ของเว็บไซต์ Honey Nine ของออสเตรเลีย คุณโอลิเวอรี่กล่าวว่าในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่มีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะหยิบยกเรื่องราวชีวิตของพระองค์ พระองค์ก็ต้องก้าวย่างอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหนังสือเล่มนี้จะขายดีที่สุดในทันที แม้ว่าจะมีการแก้ไขตามข่าวลือ ผู้จัดพิมพ์จะรับรองว่าหนังสือเล่มนี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจ เพื่อพิสูจน์ว่าเงินเดือนที่หนักอึ้งของเจ้าชายแฮร์รี่ แต่ดยุคแห่งซัสเซกจะต้องรู้ว่าหากต้องการกลับไปสู่ราชวงศ์ในแบบใดแบบหนึ่ง พระองค์จะต้องระมัดระวังในสิ่งที่พระองค์จะพูด การเผาสะพานไม่ใช่เรื่องที่ดี ความเห็นของคุณโอลิเวอรี่เกิดขึ้นท่ามกลางการคาดเดาอย่างเข้มข้น เกี่ยวกับเนื้อหาและวันที่เผยแพร่หนังสือของเจ้าชายแฮร์รี่ ซึ่งมีกำหนดจัดพิมพ์โดย Penguin Random House ในปลายปีนี้ มีรายงานว่าดยุคต้องการเปลี่ยนแปลงหนังสือเป็นเวลา 11 ชั่วโมง ซึ่งก่อนหน้านี้พระองค์สัญญาว่าจะเป็นเรื่องราวที่ถูกต้องและเป็นความจริงทั้งหมดในชีวิตของพระองค์หลังจากการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2 กล่าวกันว่าเจ้าชายแฮร์รี่กลัวบางส่วนอาจดูไม่ดีนักเมื่อกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 เริ่มขึ้นครองราชย์อาจมีบางสิ่งที่ดูไม่ดีหากออกมาไม่นานหลังจากที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2 สิ้นพระชนม์และพระบิดาของพระองค์กลายเป็นพระราชา เจ้าชายแฮร์รี่ต้องการให้ส่วนต่างๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่การเขียนใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าด้วยวิธีใด พระองค์ต้องการทำการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่ง แต่มันอาจจะสายเกินไป เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานางบราวน์ผู้เขียนหนังสือ The Palace Papers กล่าวว่าเธอเชื่อว่าบันทึกความทรงจำของเจ้าชายแฮร์รี่จะไม่เห็นแสงสว่างแห่งวัน เพราะจะไม่มีทางหวนคืนสำหรับดยุคผู้ซึ่งอาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียกับเมแกนหลังจากเลิกราจากพระราชกรณียกิจในปี 2563 นางบราวน์กล่าวในงาน Henley Literary Festival ว่าตอนนี้พวกเขาถูกผูกมัด ซึ่งพวกเขาได้เอาเงินทั้งหมดนี้ไป และเจ้าชายแฮร์รี่ได้ทำข้อตกลงหนังสือเล่มนี้ ซึ่งเขาควรจะทำทุกสิ่งเกี่ยวกับชีวิตที่น่าสยดสยองของเขาในฐานะราชวงศ์ แต่ตอนนี้เขาถูกทรมานจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเขาเข้าใจว่าไม่มีทางกลับมาถ้าเขาทำ ถ้าหนังสือเล่มนี้ดำเนินต่อไป ฉันคิดว่าไม่มีทางที่เจ้าชายแฮร์รี่จะกลับมา ดังนั้นฉันมีความเห็นอยู่เสมอว่าหนังสือจะไม่เห็นแสงสว่างของวัน หน้าต่างกำลังจะปิดลง แต่ฉันคิดเสมอว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจะมีการตกลงกันได้ และพระเจ้าชาลส์ที่ 3 จะต้องจ่ายเงินล่วงหน้า เพื่อหยุดเจ้าชายแฮร์รี่ให้เขียนหนังสือเล่มนี้